ลอด เมื่อเขาไปสร้างความชอบธรรม ที่เกี่ยวกฎหมายที่เกี่ยวข้องแล้วไอ้คนที่มาก่อนน่ะเป็นส่วนเกิน ถ้ายังดันทุลังอยู่คุณโดนฟ้องบุคคลที่สามเพราะเพศเดียวกันเขาก็ฟ้องบุคคลที่สามคุณได้สมมติสามีในกอไปจดทะเบียนสมรสกับผู้ชายด้วยกัน แล้วภรรยาที่อยู่ที่บ้านมีลูกด้วยกันเนี่ย จะไปจัดการได้ไหมไม่ได้ค่ะเพราะว่าถึงแม้เขาจะเป็นผู้ชายด้วยกันแต่กฎหมายตอนนี้มันเปิดช่องแล้วไงมันมีสมรสเท่าเทียมผู้ชายจดทะเบียนสมรสกับผู้ชายได้ไงถึงแม้คุณจะอยู่ก่อนคุณเป็นผู้หญิงอยู่มาก่อน แต่สามีของเราเพิ่ง ชอบว่ารู้เพิ่งพิสูจน์รู้สึกตัวเองว่าชอบเพศเดียวกันไง แล้วเขาไปจดทะเบียนฉลองสมรสเท่าเทียมเรียบร้อยแล้วแล้วเราจะทำยังไง เสี่ยงไหมเสี่ยงไหมตอนนี้ ยิ่งกฎหมายสมรสเท่าเทียมออกมาแล้วมันเสี่ยงทั้งผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายผู้ชายและผู้ชายผู้หญิง สามีเราอาจจะไปเป็น ภรรยาของใคร ถ้าเกิดสามีมีความรู้สึกว่าเอออยากมีคู่สมรสเพศเดียวกันไปจดทะเบียนกับคนอื่นก็ได้เพราะตอนนี้ต้องระวังหมดเลยนะนอกจากระวังผู้หญิงด้วยกันแต่อาจจะต้องระวังผู้ชายด้วยกันหรือเออผู้ชายที่ผู้ชายเราสมมติสามีกับภรรยาอยู่ด้วยกันแบบไม่จดทะเบียนสมรสก็จริงภรรยาเราอาจจะไปจดทะเบียนสมรสกับผู้หญิงอื่นก็ได้ ลักษณะนี้เป็นต้นเพราะว่าตอนนี้กฎหมายมีผลบังคับแล้วนะ เพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายสามารถจดทะเบียนสมรสกันได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยู่แบบไม่จดทะเบียนสมรสกันไอ้คู่สมรสเราไม่ว่าฝ่ายใดก็แล้วแต่ไปจดทะเบียนสมรสกับคนอื่นเมื่อไหร่คนที่มาก่อน เป็นส่วนเกินดีครับได้ความรู้ดีขอบคุณมากค่ะขอบคุณ